หนังสืออีก เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ DOS แบบไฟล์ ซึ่งสภาพยังสวยนะครับ สภาพยังสวย กระดาษก็ ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่าข้างหลังนี่ที่แปลกนี่คือข้างหลังครับ ข้างหลังเขาจะแถมตัว มาพร้อมกับแผ่นดิสที่เขียนว่า mini floppy disk นะครับ แต่ว่าขนาดแผ่นไม่มินินะครับ ขนาดแผ่นนี่ โหใหญ่มากเลย เป็นดิสขนาด 5 นิ้วนะครับ เป็นดิสขนาด 5 นิ้ว ผมไม่แน่ใจว่าในยุคนี้จะมีเครื่องที่เปิดได้อยู่ไหม ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก แต่ว่าสภาพ ยังดีนะครับ สภาพยัง คิดว่าข้อมูลถ้า อาจจะยังอยู่ ซึ่งขนาดเห็นไหมผมถอยมา ให้ดูว่าขนาดเขาใหญ่ใหญ่มากครับ แผ่นดิสตัวนี้ จริงๆเคยเห็นแต่หนังสือเก่าเหลือนะครับ แต่พร้อมแผ่นดิสนี่ไม่ค่อยเจอครับ เพิ่งจะมาเจอที่เนี่ยครับ ผมขอดูราคาครับว่าราคาเท่าไหร่ เขาบอกแถมแผ่นดิสมา1แผ่นคงเป็นแผ่นเมื่อกี้นะครับ ราคา 330 ครับ ปี 1993 ตอนนี้ปี 2015 ก็นานพอสมควรครับ มากกว่า 10 กว่าปีแน่นอน